สวัสดีครับผม อ้าว สวัสดีครับผม Ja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 y นะครับ ก็ อาทิตย์ผมหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมได้อัพพลังมาเนี่ยไม่เยอะมากจากคลิป ล่าสุดนะครับ ซึ่ง ผมแบบว่า ไม่ค่อยขยับเนี่ย เพราะว่า ผ่านมาเนี่ยผม ไม่ว่างเลยครับ ผมต้อง เรียนนะครับ
โต
กูจะ
มาก
ก็เลยทำให้ไม่ว่าง
Swarm grenade. One down.
มึงกูเล่นบิวสโตนแล้วกูได้คิว
จริงๆนะครับ ก็ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างหนึ่งอย่างละอูคิโอล่านะครับ เป็นการสุ่ม นี่เลย กิจกรรมอัญเชิญ ถามว่าตัวนี้ มันดีไหมเราไปดู skill กันครับ ซึ่งผมได้ทำการ สุ่มมันไว้แล้ว ไม่ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า แต่ผมก็สุ่มไว้นะครับเพราะว่า
知ってるか、
เอามาอัพพลังนะครับ
剣ってのは
ตอนแรกผมนี่พลังอยู่ที่
片手で振るより両手で振った方が強えんだとよ。
1,300,000 เจนนะครับ พอได้โอเคปุ๊บ กลายเป็น1,400,000เลย ก็ถือว่า
任務完了だ。
เยี่ยมครับ ก็ไปดูที่ skill อันนี้ผมเอาไว้แค่2ดาวนะ เพราะที่ผมคงไม่ได้ใช้ มาดูที่นี่ก่อนเลย combo นะครับ สร้าง damage ใส่ศัตรูตัวเดียว ฟื้นฟู HP เท่ากับ 15% ของ HP โอคิโอร่าที่เป็นตัวละครสายแท้งนะครับ และเพิ่มลดเอฟเฟกต์ 75% ต่อเนื่อง 1 รอบนะครับ ก็ต่อไปเป็น ulti นะครับ ulti ก็คือสร้าง damage ใส่ศัตรูฝ่ายศัตรู1แถว ฟื้นฟู HP เท่ากับ 20% ของ HP ตัวเอง เสียไปนะครับ เป็นตัวที่ฮิวตัวเองเก่งมากเลยครับเนี่ย แล้วก็ติดเผาไหม้ต่อเนื่อง2รอบนะครับ ทุกต้นมีผล dot 1ชั้น สร้าง damage ใส่ตัวนั้นเพิ่มเติม 3% อ๋อ คือเมื่อตัวที่ติดตัวนี้นะครับ จะทำให้ ด่วนเกาะด้วยเลือดไหลเผาไหม้ โอ้โห ติดทุกอย่างนะครับ แล้วเมื่อจะทำให้ตัวนั้นโดน damage เพิ่มขึ้นแรงขึ้นอีก 3% นะครับ โอ้อยู่นะครับ เอาไว้ เป็นแทงได้ด้วย โอ้โห แล้วก็ค่อนข้างตีแรงนะครับ แล้วก็ไปดู passive หลักกันสำหรับคนที่ทำสีดาวนะครับ เมื่ออยู่ในสนามตัวละครฝ่ายตนทั้งหมดผล DoT เพิ่มขึ้น เมื่อเริ่มแต่ละรอบใช้เครื่องหมายโซลิกาวิสตาสุ เอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันใช้นะครับที่เรายังไม่ได้ปลดวันนี้อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าอูคิโอล่านะครับ ก็จะสุ่มก็ได้ไม่สุ่มก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากปลด สำหรับในส่วนของใครที่อยากปลดในส่วนของพันธนาการนะครับ
何も問うな。
ก็ จัดไปเลยครับเพราะนี่
何も語るな。
2 ตัวนะครับ
あらゆる権利はお前にない。
ผมคิดว่าอาจจะเป็น เนลก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นของ เซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟต่างประเทศมานะครับ ก็เลยไม่รู้ข้อมูล ต่อไปก็เป็นการ นี่เลยครับ ทั่วโลกแข่งขันชิงแชมป์นะครับ ในการแข่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ การแข่งขันข้ามเซิร์ฟของการศึกชิงเทมปาจินครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูรอบหนึ่ง อ่ะ ยอมซื้อ ตั๋วเลยนะครับ เพื่อทุกคน เฮ้ย ไปท้าทาย ก็นะครับ ผมก็ยังเจอแบบว่าคนที่ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ทีมผมมันโหดนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ โคตรขิงอ่ะ เดี๋ยวเขาก็แซงแล้ว นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบในศึกเคมาจิเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบว่า3รอบนะครับ
波動の90。
ก็ใครยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวผม แปะไว้ให้นะครับ
もうちょっと捕まっとっても
ดูที่มุมขวาเลยเขาเรียกว่าอะไรนะหมายเหตุอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน
よかった。
ประมาณนี้นะครับสำหรับ
散れ。
ก็ในคลิปนั้นก็จะมีบอกด้วยว่า
千本桜。
เราควรแบบว่าแบ่งตัวละครไปยังไงนะ เพราะว่า
ケツが手
ในศึกเนี่ยเราควรจัดทีมให้มันสมดุลหน่อยนะครับ ใน3ทีม เราอย่าเอาตัวเก่งมาไว้ใน อันเดียวนะครับ ใน wave เดียวเพราะว่าอาจจะทำให้เราแพ้ได้นะครับ เพราะเราต้องชนะอย่างน้อย2 wave นะครับ ถึงจะชนะ
引けば老いるぞ。臆せば死ぬぞ。火遊び紅姫、純烈な日。
โชคร้ายมากเลยครับที่
鈴虫錦。
ในส่วนของซันนี้คือไปตีแถวนี้นะครับ พอติดเลือดไหลปุ๊บ
僧侶の断り。
ในส่วนของอุคิวล่าดันปล่อยก่อนนะครับ เป็นปล่อยแถวเดิมนะครับมาทำให้ ไม่ทุกทั้งทีมเราไม่ติดโล่นะครับ
ビビってんじゃねえよ。
เพราะว่าอุคิวล่าเนี่ยจะเพิ่มโล่กับเพื่อนในทีมก็ต่อเมื่อ
おい。
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะเลือดไหลแล้วครับ แต่ว่าเมื่อกี้คือมันตาย ก็เลยจบเลย เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผม ข้ามไปเลยกันครับเพราะชนะแน่นอนนะครับ ขึ้นโกดีแล้ว ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่า มันเป็นยังไงนะครับสำหรับแต่ละชั้น อันนี้ผมก็อยู่ที่อันดับ800นะครับ เพราะว่าตั้งแต่มันเปิดมาเนี่ยมันรู้สึกว่าจะเปิดเมื่อวานนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ในส่วนของ ศึกทั่วโลกเนี่ยครับ เพราะว่า ผมกะจะมาทำคลิปเนี่ยนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย พอดีว่างครับ ต้องทำงานนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้เล่นอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ นะรางวัลนี่ ก็ ถือว่า เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับ ในอันนี้นะครับเพราะว่าดูของแจกครับ ใครที่แบบว่ายังขาดตัวละครอะไรเนี่ย เล่นเลยนะครับเพราะว่ามันแจกชิ้นส่วน SSR นะครับ แจกเยอะเลย ส่วนอันนี้เราก็คงอาจจะไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้โห ดูครับของแจกของมัน ใครได้ที่หนึ่ง ก็คือโอ้โห สุดยอดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของโทชิโร่นะครับ แต่ว่า นี่มันมาเฉยเลยอ่ะเฮ้ย ผมก็อุตส่าห์ดองอยู่จะซื้อจะเอาไว้สุ่มโทชิโร่น้ำแข็งซะหน่อยเอาไว้ไป ใช้กับ ทีมของอิจิโกะขานะครับแต่มันดันไม่มานะ ก็นะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับก็โปรดเพื่อนๆเห็นใจด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ ถ้าผมอาจจะพลังไม่ได้เด้งมากเพราะว่า ผมต้องกินมาม่านะครับทุกคนคงรู้นะครับว่าความหมายของการกินมาม่าหมายถึงอะไร ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ